ไฟเราใส่เข้าไป
ปังปังมันมา
นี่ชัดแน่นอน
ดังหลายๆดังเราก็ขอให้ดังตลอด มีคนหาคนแพงคน
เมื่อกี้ไปกี่คนแล้ว
ดาว
สี่
หักหักหัก
สี่คนแล้ว น้องอิงมาให้รางวัลปีใหม่นะครับ
นี่ ขอบคุณนะคะ ทั้งมาลัยทั้งของฝากขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่
เต็นท์น้องจินนะครับ
FC น้องอุ๋งอิ๋งนำนะคะที่ฮักและเมตตาพ่อพ่อแม่จินเด้อ รับแล้วจ้า อะไรอยู่เป็น
ไปเต็นท์ไหนต่อ
นี่ไงแม่ฝ้ายอยู่นี่ แม่ฝ้าย แม่ฝ้ายขึ้นฉากครับ เอาไว้วันหลังก็ได้ เดี๋ยว
วันนี้เขาจะมีเซอร์ไพรส์จาก น้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็คือ มอบ ของรางวัลนะครับให้กับแต่ละคนนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครได้บ้างนะเมื่อกี้ผมมาทันน้องจินนะครับ น้องจิน
อันนี้พี่วัดกับ
คู่นะครับเปิดกล้องก่อนดีกว่า บันทึกกล้องด้วยดีกว่า
เอาสีส้มนี่บอก สีเหลือง อะไรอยู่นู่นลูก
คู่นะครับตันไหนนะครับ
เออเหรอ นี่ข้างหน้านี่ข้างหน้าเข้าข้างหน้า เข้าข้างหน้านั่นเต้นสีเหลืองอยู่นั่นนั่นเต้นสีเหลืองอยู่หน้าพ่อน่ะ เห็นปะ
ไปดูเขาให้รางวัลแต่ละคนนะว่าจะให้ใครบ้างนะเซอร์ไพรส์ปีใหม่อ้าว บอกไม่มีแล้วหมดแล้ว เต็นท์เหลืองเต็นท์ใครไม่รู้นะครับ อุ้ยทางโอ้แต่ได้ไฟผมก็สว่างเนี่ย อ้าวจ๊ะเอ๋เต็นท์ใครไม่รู้เนี่ยนี่เต็นท์ใคร
ระน้อย
ระน้อยอ๋อเห็นเขายืนคู่ระน้อยบ่อย แต่นี่เป็นระน้อยนะครับ
ออกเผยโฉมไม่เพิ่นหูที่ดาเจ้าทองสาวมุ่งสะแล้ว
เอาโชว์คำว่าป้ายกำลังใจจากอุ๋งอิงหน่อย กำลังใจจากอุ๋งอิงนะครับนี่นะ โอ้มีแอบมีพ่อแหลมด้วยพ่อแหลมพ่อแหลม <laughs> มีพ่อแหลม
เดี๋ยวใครอีกเปาเอก เปาเอก
อันนี้เต็นท์ละน้อย
เปาเอกแม่ฝ้ายอยู่บนเวที พ่อแหลม อันนี้ พ่อเอกขึ้นฉากอยู่บ่ พ่อเอกขึ้นฉากอยู่บ่
โอ้ตอนนี้เขาปิ้งย่างกันนะ มีโต๊ะเขากินปิ้งย่างกันด้วย โอ้ยหิวเลยเห็นแล้ว ไป ตอนนี้จะไปรู้เต็นท์ใครนะครับ เวอร์เยเวอร์ เอากำลังไปหาพ่อแหลมนะฮะพ่อแหลม โอ้มีแต่คนกินหมูกระทะทั้งนั้นเลยเนี่ย ใส่ มอบไร งามตา โอ้ ใหญ่โตมากนะครับ ลานข้างหลังนะครับ นี่นะองค์อิงกำลังไปหา ใครอะ หาพ่อแหลมเหรออ้าวสลีปเปล่า มาหาพ่อแหลม อยู่บนเทิงรถ มาลัยน้ำใจจากองค์อิงจ้า แกสลีปอยู่ พ่อแหลมนอนอยู่ <laughs> เอาเรียก พ่อแหลมสลีปอยู่นะครับ วันนี้ได้ ถึงจะมาดึกแต่ว่าได้คอนเทนต์ดีมากเลยนะ เนี่ยน้องหญิงมาเซอร์ไพรส์
ตอนบุกบอกหน่อยนะคะ
มอบมาลัยน้ำใจให้กับ
เอาตอนที่ว่าอยู่
ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงนะครับ พ่อแหลมนอนอยู่นะครับ มาแล้วพ่อแหลมมาแล้ว ว้าวนี่นะ
ให้แล้วไงกระเช้าหนูเอามาให้แล้วไงคะ
นี่นะ ให้สินให้พรนะ
มาละของให้
พ่อแหลมนะพ่อแหลมโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์ ปึ๊บนี่พ่อแหลมได้นะครับโอเค ขอบคุณครับ ไปต่อนะไม่รู้ไปเต็นท์ไหนนะทีนี้ จังหวะดีมากเลยวันนี้นะฮะถึงจะมาสายนะมาตั้งเที่ยงคืนกว่าแล้ว เพราะว่าติดอยู่ที่ชัยภูมินะ ก็มาได้คอนเทนต์นี่นะ ให้แฟนคลับได้ดูนะครับ มอบมาลัยน้ำใจให้กับศิลปินในวงนะครับ น้องหญิงจะเป็นคน ให้นะครับทยอยให้มาหลายเต็นท์แล้วครับ เอามาเล่นกับน้องหมาอีกแล้ว น้องหมาอีกแล้ว
เราเองพ่อกินไฟ จ้า
พ่อ
ไม่เป็นไรว่าที่สาม พ่อที่สามไฟที่สามพ่อเองหายไป
อันนี้ไม่รู้เต็นท์ใครเอ้าเต็นท์น้องหญิงนี่ แสดงว่า พวงมาลัยที่เหลือคือ เขาติดโชว์อยู่นะครับ ตอนนี้ให้พวงมาลัยเสร็จแล้วนะฮะให้หมดแล้ว เหลืออยู่ประมาณ3 พวงนะแต่คนที่จะ ให้อ่ะเขาขึ้นฉากอยู่นะครับ แต่ละเต็นท์ ก็เดี๋ยวรอลงมาจากฉากนะตอนนี้เขาขึ้นโชว์อยู่เนี่ย นะตอนนี้เขายังข้างบนเขายังขึ้นกันอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ ได้ให้อีกประมาณ3 พวงนะครับ อ้าวน้องอีออกมาอีกแล้ว น่าจะเตรียมกลับแล้วมั้ง ใส่ไม่ได้ให้แล้ว เอาง้อน้อย
แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ เดินทางปลอดภัย
จะเดินทางแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ พรุ่งนี้ค่อยให้ พ่อจะตามไปพรุ่งนี้ เพราะว่าต้องไปเอาบัตรก่อน ไปเอาบัตรพรุ่งนี้เราตื่นเช้า
องค์หญิงอยากเห็นภาพพ่อไหม <laughs> องค์หญิงอยากเห็นภาพพ่อไหมเดี๋ยวให้ดู ภาพแบบว่าภาพเผาอ่ะ เผาได้ทั้งปีเลย <laughs> เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู สนับสนุนโดย Pretty Secret Star Variety Channel